สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เอาเครื่องมาลองครับ โอ้ย เข้าก็ว่าเข้าตึงแล้วมันคือหย่อนวะ มีเซอร์ไพรส์ครับแทนแทน นี่ นี่น่าสังเกตเห็นครับ โซ่ตก อุตส่าห์ ใส่ มันก็ตรงนะ ทำไมมันถึงตกได้ครับ หรือว่ามันหย่อนเกินไป อ๋อ โอ้ คือโค้งอะ แน่นตับ สังเกตการดูก่อนครับ อืม มันเป็นยังไงมั่ง ลืมกุญแจครับ ลืมเอากุญแจมา อ่ะเดี๋ยวพามาดูก้อนฟาง นาโคก อื้อ หนักแท้ โอ้เสียงรถเกียวครับ เกียวเขาอยู่ เอ๊ะ มันคือโค้งวะ เดี๋ยวต้องปรับแต่งนิดหน่อยครับ โค้งนิดหนึ่งก้อนโค้งนิดหนึ่ง บางก้อนก็ตรง แต่ก็ถือว่าไม่โค้งมากครับถ้าโค้งมากต้องรีบแก้ไขเลยเออ เป็นไง แน่นตับครับ หลุดครับนี่เห็นป่ะนี่ครับ ผลของการอัดจระบีเยอะไปเห็นไหมครับ อยู่ที่ปมเชือกมีจระบีติดครับ ถ้วย ผมก็ว่าผมอัดไม่เยอะนะผมอัดสองทีเองทำไมมันล้นออกมาได้มะ ตัวเก่ามันน่าจะจะมีเยอะอยู่ข้างในครับ ผมอัดสองทีเองนะบีบสองทีเอง ก้อนนี้แน่นครับ ก้อนนี้หนักหนักมากเลย น่าจะยี่สิบโลได้มั้งนี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด เสียงนิ่มมากเลยครับ อย่างนิ่มบอกเลย ไม่เหมือน ตอนยังไม่ทำครับเสียงนี่โอ้โห ชงเชงชงเชงเหมือนฟันดาบเลย หย่อนนี้นี่ต้องตึงอีกนิดหน่อยครับ นี่ครับการมาเทสเครื่องมาลองเครื่องก็ เราจะได้รู้ว่าต้อง ทำจุดไหนแก้จุดไหนมั่งครับ ตัวนี้มีดตัดเชือกน่าจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เดี๋ยวต้อง ไป รับมีดตัดเชือกหน่อยครับ เดี๋ยวสิได้กี่ก้อนแล้ว เอา อันนั้นยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบแปด ตัวนี้ มันเตะไม่ค่อยถึงครับ หาที่วางตำแหน่งใหม่ก่อน ผมว่าตรงนี้มันน่าจะไม่ได้นะเนี่ย หาตำแหน่งวางใหม่ โซ่หลุดครับโอ้ย เสียเส้นเลย เสียงนิ่มมากเลย นะครับ ก็เกือบจะกลายร่างเป็นซุปเปอร์แล้วนะครับ ก็เหลือขาเขี่ย นะครับขาเขี่ยถ้าทำขาเขี่ย ต้องทำเพลาด้วยนะครับต้องทำเพลาด้วย ทำเพลาขยายเพลาให้มันใหญ่นะครับ เพราะว่านี่นะครับ ขาเดิม เขาจะมี safety นะครับ ถ้าหนักไป safe ก็จะขาดนะครับเขี่ยเยอะไป safe จะขาด เราก็ต้อง ดูตรงนี้ครับ ฟิตฟิต เสียงนิ่มมาก นี่ผมก็ใช้โซ่เลย เอาโซ่ล่ามไว้ครับ มันแห้งโพดครับ <laughs> มันสิไปอย่างเดียวเลยเอาโซ่ล่ามไว้ครับ อีเหลืออีกหนึ่งร่องสองร่องสามร่องสี่ร่องห้าร่องหกร่องเจ็ดร่อง เจ็ดร่องเอง ไปกลับสามรอบกับอีก ร่องหนึ่ง สามรอบครึ่ง ดูสิ ไม่ได้ล้างเลยครับ ล้างก่อนจะเช็คก่อนจะทำ เดี๋ยวต้องไปโมตัวนี้ใหม่ โมที่นับก้อนใหม่นะครับ ผมตัดแล้วนะเนี่ย ตัดสปริงแล้ว มันน่าจะจังหวะมันลงครับมันลงไม่ถึง มันลงไม่ถึงล็อกนับมัน ต้อง ไม่งั้นก็เจาะที่ที่นับใหม่ตรงนี้เจาะใหม่ เจาะให้มันสูงขึ้นมาหน่อยครับ เพราะว่า องศาการดึงมันจะได้เยอะ แล้วเราก็หย่อนสปริงเอา เอาเดี๋ยวรอ กุญแจก่อนครับใช้ บักลูกน้องหัวแก้วหัวแหวนไปเอามาอยู่ ข้าวก็จะเกี่ยวฟางก็จะอัดครับอืม เอาถือว่าผ่านครับก็ต้องแก้ไขนิดหน่อยนะครับ สำหรับหน้าเก็บฟางก็เงียบกริบ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ